ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อยากให้กุนซือของจำเลยทั้งสองมาฟังคลิปนี้ดีๆ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมอีฉันถึงทักให้หยุดซะ อย่าให้ย่าอาชิออกหน้าแบบนี้ ให้แกแค่ช่วยงานบ้าน ล้างจานชาม รดน้ำต้นไม้ ทำอาหารให้กินก็พอแล้ว แต่อย่าไปเที่ยวทำตัวเป็นเจ้าพนักงาน สืบสวนสอบสวน สืบยัดไส้เลยจะดีกว่า เพราะเด็กแก๊งจำปาเขาเป็นพยานอยู่ในสำนวนแล้ว การไปเที่ยวถามให้เด็กพูดออกสื่อแบบนี้ไม่ดีกับเด็ก แม้จะดีกับยอดวิวของพวกคุณ แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อนในแต่ละครั้งที่พูดออกมา อย่างเช่นคลิปนี้กับคลิปล่าสุดที่ย่าชิออกมาทำคลิปความจริงวันที่ 11 การให้ข้อมูลของย่าชิมันขัดกันเอง ย่าชิบอกว่าสดิ้งและแก๊งจำปา อีกสองคนเดินมาถามหาน้องชมพู่ ย่าชิประมาณว่า 9 โมงแต่ระบุแน่ชัดไม่ได้ เพราะไม่ได้ดูเวลา แล้วบอกว่าตนก็ออกไปช่วยตามหาเด็กๆ และเด็กก็เล่าว่าไปหาถึงบ้านป้าน่ะ แต่ไม่มีใครอยู่ มีแต่รถมอไซค์จอดอยู่ ย่าชิยืนยันว่าตนก็ไปหาถึงบ้านจำเลยทั้งสอง ไม่เจอใครมีแต่มอไซค์จริงๆ เพราะสองผัวเมียออกไปส่งพระแล้ว อ้าว ตอนส่งพระนี่เขาน่าจะออกหลัง 10 โมงนะคะ เวลาตรงนี้น่ะ ย่าชิเล่าจนสับสนไปหมดแล้ว ถ้าตอนที่สดิ้งไปหารอบแรกไม่เจอเพราะออกไปส่งพระ แล้วนี่มันจะงงกันขนาดไหน ทำไมไปรอบสองเจอแล้วป้าถึงโทรหาแม่ได้ ตอน 10 โมง 2 นาที เพราะเล่าแล้วใส่ความคิดตัวเองยัดไปเพียงหวังจะให้ FC เชื่อว่าจำเลยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆแน่ๆ เท่านั้นน่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าจะเล่าข้อเท็จจริง ขัดกันเอง เสียนี่เพราะแบบนี้ไงคะ เวลาเกิดเหตุน่ะ เจ้าพนักงานสอบสวนถึงต้องยึดเอาเวลาที่เช็คตรวจสอบได้จากโน้ตบุ๊กและโทรศัพท์ เพราะพยานแต่ละปากไม่มีความแม่นยำในเรื่องเวลาไม่มีใครยืนยันเวลาได้เลย กระทั่งตัวย่าชีเอง ไม่มีประโยชน์เลยในการจะพูดเรื่องเดิมที่ทางฝ่ายกล่าวหา ไม่ให้ความเชื่อถือตั้งแต่ต้นโดยเฉพาะการจะสู้ให้จำเลยด้วยการเปลี่ยนเวลาเกิดเหตุเป็นเรื่องนอนเซนส์มาก ดิฉันน่ะเคยสอนยูทูบเบอร์สายวิเคราะห์ของจำเลยหลายทีแล้วนะเราน่ะย้ายเวลาเกิดเหตุตามสำนวนไม่ได้เพราะเราไม่มีหลักฐานอะไรเลย แต่เราน่ะบีบให้มันแคบลงได้ด้วยปากคำพยานเหล่านี้ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ถึงชัยพล สมพรถ้ายังปล่อยให้วงแหวนเอาชื่อคุณไปอ้างว่าคุณสั่งการคุณปล่อยไฟเขียวให้เล่นงานคนนั้นคนนี้ด่าคนนั้นคนนี้รังแต่จะทำให้คุณสองคนเสียหายถูกมองในแง่ร้าย คุณแค่พูดคำเดียวว่าคุณไม่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้อะไรที่ทำให้เสื่อมคุณน่าจะออกห่างนะคะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเห็นหน้ามันแล้วพานอนไม่หลับเลยครับบอกตรงถัดมานะครับบอกว่ามันหลุดมาจากนรกค่ะถัดมานะครับบอกว่าป้าก็ยังเป็นห่วงมันอีกตามเคยคนแบบนี้น่ะเงินเหนือทุกสิ่งค่ะถัดมานะครับบอกว่าทำไม มันไม่ใช้ครีมดาราสี่กอเห็นหน้าแล้วน่ะอยากเอาไปไหว้พระราหูถัดมานะครับบอกว่า เปิดทางให้ด่าพ่อแม่ ของตัวเองนะฮะท่านผู้ชมแม่ทำไปได้ถัดมานะครับบอกว่า ชีวิตของสองผัวเมียนับวันจะดิ่งลงเหวไปทุกทีไม่ต้องเดาเลยว่าจะจบยังไงถัดมานะครับบอกว่าปล่อยพวกมันเถอะค่ะป้าพวกมันชอบแบบนี้ เหนื่อยเปล่านะพวกมันศีลเสมอกันทุกคนคะที่อยู่ด้วยกันน่ะถัดมานะครับบอกว่าก่อนที่มันจะเอา น้าแต่ลงกรุงเทพ ให้เอาน้าแต่เอามันขึ้นมุกดาหารก่อนนะน้าแต่จัดให้มันหน่อยน้าแต่ถัดมานะครับบอกว่าถ้า มีสติและสมองพอคิดได้นะวงแหวนพวกนี้น่ะคงไม่ได้ปล่อยแสงล้างตัวเองแบบนี้หรอกถัดมานะครับบอกว่า มีใครที่จะ จัดการผัวเมียได้บ้างไหม ทำไมไม่มีใครจัดการมันอยู่ ทำไมน่ะผัวเมียนี่เก่ง เหนือชาวบ้านถัดมานะครับบอกว่า คุกแน่นอนน่ะอยู่ดีๆก็เอาภาพเขามาลงเหมือนข่มขู่ นะแต่ควรใช้กฎหมายจัดการ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สืบเนื่องมาจากการแอบย่องไปซื้อกระเบื้องพื้นที่ศาลวันที่ 11 ที่ผ่านมาแล้วทำให้ศาลยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับทีมทนายชุดเดิมทั้งที่มีการตั้งทนายใหม่แล้วสำหรับจำเลยที่ 1 ส่วนจำเลยที่ 2 ไม่ได้มีการยื่น แต่งทนายใหม่ แต่อย่างใด ทำให้กองเชียร์มองเรื่องนี้2แบบ1จงใจยื้อเวลาไว้อีกจนได้เหมือนเป็นการกลั่นแกล้งทีมทนายชุดเก่าเพราะการแต่งทีมทนายใหม่เข้าไปแบบนี้ทำให้ทีมใหม่สามารถเข้าถึงเอกสารได้เต็มที่และถูกต้องแต่ทีมเก่ายังถอนไม่ได้เนื่องจาก จำเลยที่2ยังไม่ได้ตั้งทนายใหม่และหากเป็นอย่างนั้นเมื่อถึง8มีนาคมทีมเก่าก็ยังต้องควักเนื้อจ่ายค่าเดินทางค่าที่พักเองเพื่อไปสแตนบายไว้สำหรับจำเลยที่2หากไม่ไปอาจเป็นเหตุให้โดนร้องมารยาทได้ว่าทนายทิ้งลูกความ 2 ไม่มีความจงใจจะกลั่นแกล้งแต่ทนายใหม่ ทำใบแต่งทนายมาให้แบบนี้และจำเลยก็ไปยื่นตามที่ทนายใหม่แนะนำแล้วผลมันเป็นแบบนี้เองเรียกว่า เฟอะฟะ ต้องรอใบแต่งทนายสำหรับจำเลยที่2แล้วย่องไปซื้อกระเบื้องกันอีกสักครั้งและถ้าเป็นแบบที่1อีชั้นฟันธงได้ว่าเลวแต่ถ้าเป็นแบบที่2มันแปลว่าทนายใหม่อาจจะมือไม่ค่อยถึง แค่ก้าวแรกก็เฟอะฟะเสียแล้ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าจี๊ดเลยค่ะถ้าเป็นข้อ2เฟอะฟะถัดมานะครับบอกว่าทนายตั้มเจอเคสนี้ล่ะปวดหัวเลยไม่น่าเลยถัดมานะครับบอกว่าแบบที่1น่ะตามด้วยนิสัยของจำเลยเป็นคนแบบนั้นถัดมานะครับบอกว่าถ้าแบบข้อ2ว่าจะไม่อยากรู้ทนายใหม่ใครแฮชแท็กอยากรู้ขึ้นมาทันควัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชน ได้อัปเดตข้อมูลไว้ดังนี้ครับ ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า #นิทานไอเนตอนที่ 6 นักฆ่าก้านมะยม วันรุ่งขึ้นไอเนมันอกสั่นขวัญหาย เมื่อชาวบ้านเล่าลือว่า พ่อกับแม่เด็กคิดถึงลูก จนนอนไม่หลับ พากันขึ้นไปหาต่อหลังจากที่ชาวบ้านกับพ่อ ไปเกือบจะถึงหินใหญ่ ชั้นบนสุดอยู่แล้ว แต่ต้องกลับลงมาก่อนเพราะ ขาดแบตไฟส่องกบ มันจะไปถึงกันไหมนะ ไอเนตั้งคำถาม ใจเต้นตึกตัก ต้องรอบ่ายๆค่ำๆแดดรุบ ค่อยหลบไปเช็คดูอีกรอบ วันนี้คงไม่ค่อยมีใครขึ้นเขาเท่าไหร่เพราะมีข่าวพบเห็นเด็กคล้ายๆกัน ที่จังหวัดอื่น ทุกคนพากันให้ความสนใจ ไปที่ข่าวนี้กันหมด บ่ายคล้อย หมดแดด แผดเผาไอเน มันกะการว่าป่านนี้น่าจะสุกเกรียม เหมือนไก่ปิ้ง ไปแล้วอากาศร้อนขนาดนี้ ขาดน้ำขาดอาหาร มีหรือจะเหลือรอด มันลับมีด ปาดยางไป คิดใคร่ครวญว่าต้องใช้อะไรบ้าง ผม เลือด รูดก้านมะยม ไปกำมือหนึ่ง ของสำคัญขาดไม่ได้ในพิธี พอได้เวลาค่ำ มันหลบลี้สายตาผู้คน โดยเฉพาะอีส้มโอตัวแสบ ขึ้นไปจนถึงที่ที่ทิ้งเด็กเอาไว้ ให้หิวตาย แต่เด็กยังไม่ถึงคาด นอนพะงาบพะงาบ ไม่มีแม้แต่เสียงจะร้องขอความปราณี มีแต่ตาที่กรอกไปมา เบิกโพลง ด้วยความหวาด กลัว เมื่อผู้เป็นลุงเดินเข้ามาหาพร้อมกับมีดกรีดยางในมือ เด็กน้อยรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายพลิกตัวคว่ำแผ่นหลังเปลือยเปล่า เพราะลุงถอดเสื้อออกทิ้งไปก่อน หวังให้หนาวเหน็บในยามค่ำคืน แล้วไม่เกรียมในตอนกลางวัน ยามที่ก้านมะยม กระชากลงบนหลัง เด็กน้อยไม่รู้สึกด้วยซ้ำถึงความเจ็บปวดแสบร้อน เพราะความกลัวอย่างสุดขีด เคี่ยนจนแผ่นหลังเกิดริ้วรอยไปทั่ว ได้เลือดติดก้านมะยมไปใช้ประกอบพิธีแล้ว ไอ้เนมันจับเด็กพลิกหงาย แล้วเงื้อม มีดกรีดยาง ขึ้นสูงสุดแขน สับฉับ ลงบนเส้นผม ที่สยายบนพื้นดิน ทิ้งรอยมีดไว้เป็นจารึก มันไม่สนใจอาการเกร็งตัวเหมือนช็อกด้วยความหวาดกลัวของเด็กน้อย ก่อนจะทิ้งไว้ให้ตายทีละน้อย ไอ้เนมันถอดเสื้อผ้า จัดท่าให้ดูสมจริง หยิบรองเท้าไปโยนไว้ เป็นเบาะแส กางเกงและรถสีเหลืองถูกวางไว้ให้คนตามรอยได้ ก่อนจะลงจากยอดภู มันแงะมอง ร่างจ้อยมีรอยเวทนา ฉายในดวงตาเหี้ยม และงกเงินของมัน แต่ก็เพียงวูบเดียว กระทั่งเสียงร้อง เรียกให้ช่วยลุงลุงหนูหายใจไม่ออก ของหลานตัวน้อย ยังไม่ทำให้มันเปลี่ยนใจกลับไปเป็นลุงที่แสนดีของหลานได้ หลานควรนอนตายตาหลับ ที่ได้ช่วยลุงกับป้าให้พ้นคุกและพ้นจากความยากจนเสียที